สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภมาตรวจดวงในเดือนกรกฎาคมกันว่างานเงินความรักจะเป็นเช่นไรนะคะ มาดูเรื่องของงานก่อนเลยค่ะ ในเดือนนี้นะคะ ราหูเนี่ยโคจรอยู่ในภพการงานเป็นเกษตราธิบดีก็เรียกว่าราหูอยู่ตรงนี้ไปอีกปีครึ่ง เอาเป็นว่าปีครึ่งนี้ยุ่งสุดๆนะคะ ความยุ่งเหยิงวุ่นวายนะคะ ซึ่งถ้าเกิดคุณมองในแง่ดีมันเหมือนกับว่าเป็นการแบบสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆให้กันกับคุณนะ คุณอาจจะได้ทำอะไรที่มันแปลกพิสดารแตกต่าง เช่น อาจจะมีการดีลกับคนต่างชาติ อาจจะทำเรื่องของออนไลน์ อาจจะทำเรื่องของงานกลางคืน ทำงานในลักษณะที่เราไม่เคยทำอะไรมาก่อน มีความยุ่งวุ่นวาย ยุ่งเหยิงนะคะ เพราะว่าราหูดาวธาตุลมอยู่ในราศีธาตุลมเป็นเกษตรเนี่ยยุ่งแน่ๆ แล้วในเดือนนี้มองว่ายุ่งกว่าปกติอีกนะคะ เพราะว่าดาวอังคารเลข3เนี่ยโคจรเล็งกันกับดาวราหูเป็นดาวคู่ธาตุลมส่งกระแสถึงกันนะคะ ทำให้ที่มันยุ่งวุ่นวายอยู่แล้วต้องแก้ปัญหานะคะ108เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกมันยุ่งมากขึ้น เผลอๆคุณอาจจะได้มีเกณฑ์การเดินทางเยอะนะ เพราะเลข38เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุลมอยู่แล้ว เป็นเรื่องของการเดินทางนะคะ อาจจะต้องแบบไปสาขานี้ไปสาขานู้นนะคะ เดินทางจากตรงนี้ไปตรงนู้น โอ้ชีวิตยุ่งเหยิงวุ่นวายนะ ต้องกระตือรือร้น ต้องสร้างโอกาสให้กันกับตัวเอง อังคารก็ต้องแบบมีการลงมือทำลงแรงอ่ะ แบบไม่ใช่ว่านั่งสวยๆชิลๆไม่ใช่นะคะ มันจะต้องแบบกระตือรือร้น แสดงออก แสดงฝีมือ แสดงศักยภาพ ชิงไหวชิงพริบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ก็อาจจะมีการแบบชักชวนกันนะ ราหูอังคารเขาเป็นดาวแบบธาตุเดียวกันนะคะ อาจจะมีการชวนกันกับคนในองค์กร ไปทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ หรือทำงานทำมาหากินอะไรบางอย่างด้วยกันในเรื่องของการทำงาน เป็นเรื่องของการแบบทำในลักษณะของเป็นการรวมกลุ่มนะคะ ทีนี้เลข8กับ15เนี่ยก็สัมพันธ์ถึงกันเหมือนกันนะคะ เลยกลายเป็นว่างานมันยุ่งจริงอะนะคะ คนในองค์กรเข้ามาร่วมไม้ร่วมมือกันจริงนะคะ แต่เรื่องของการเงินรายได้เนี่ยมันยังขึ้นขึ้นลงลงนะคะ81เนี่ยโอ้โหก็เดี๋ยวขึ้นนะคะ แล้วก็จะเตรียมตัวลง เดี๋ยวลงก็จะเตรียมตัวขึ้นนะคะ มันเหมือนสุริยคราสนั่นเองนะคะ ก็คือเดี๋ยวไฟแสงสว่างมาแล้ว แล้วก็ถูกดับมืด เพราะฉะนั้นเรื่องของงานเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะมีรายจ่ายจากการทำงาน หรือพอทำงานแล้วรู้สึกว่าเวลาเก็บเงินจากลูกค้าเนี่ยมันก็อาจจะยากหรือลำบากนิดนึงนะคะ ทำให้คุณจะต้องแบบมีการแบบปรับเปลี่ยนปรับแผนตลอดเวลาชิงไหวชิงพริบ8กับ5เนี่ยสัมพันธ์ถึงกันนะคะ มันเป็นเรื่องของการแก้ปัญหา และพฤหัสก็เป็นเรื่องของการใช้สติปัญญา คือต้องใช้ทั้งแบบตำรา ต้องใช้ทั้งแบบการซิกแซกอะไรอย่างเงี้ยในการทำงานของเรานะ เพื่อให้มันแบบตอบโจทย์ เพื่อสร้างโอกาส เพื่อแก้ปัญหา เพราะเหมือนว่าเลข4เลข9เนี่ยลอยอยู่ในจุดอริของภพการงาน การติดต่อการสื่อสารการเจรจานะคะ มันอาจจะยังไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะ โดยเฉพาะเรื่องของการเจรจาเรื่องเงิน อย่างบางทีเราอยากจะไปคุยกับลูกค้า บอกลูกค้าว่าเซ็นสัญญาแล้วจ่ายเลยนะ ลูกค้าก็อาจจะแบบนิ่งเงียบไม่มีสัญญาณตอบรับ การพูดการตกลงเรื่องของรายได้ เช่นบางทีอยากจะได้แบบเงินกู้ หรืออยากจะคุยเรื่องเงินให้มันแบบไวนิดนึง หรือจะอยากจะได้เงินเก่าที่ค้างไว้ บางทีลูกค้าไม่จ่ายสักทีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางทีลูกน้องก็อาจจะแบบว่าส่งเงินช้าหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นเรื่องของการพูดคุยเรื่องเงินเงินทองทอง การพูดคุยเรื่องของลูกค้ากับลูกน้องเนี่ย มันมักจะมีอุปสรรค มันมักจะมีปัญหา หรือบางทีงานเราติดขัดเราบอกลูกน้องว่าโอเค เดี๋ยวเดือนนี้อาจจะลดค่าคอมนะ เดี๋ยวเราอาจจะอโลวันตรงนี้นิดนึง หรือว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของแบบว่าการจ่ายเงินหน่อยนะ บางทีพูดไปก็อาจจะลำบากอย่างเงี้ย พอลำบากแล้วงานมันก็ยุ่งนะคะ แล้วมันก็มีอะไรที่จะต้องแก้ปัญหาเยอะนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าค่อนข้างเครียด เพราะเดือนนี้ 760 เนี่ยเขาสัมพันธ์ถึงกันและส่งผลถึงตนุของเรา เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างอึดอัดกังวลใจ เรื่องปัญหาความทุกข์ความเครียดอะไรบางอย่างมันเหมือนส่องกระแสเข้ามาเนี่ยนะคะ ดาวเสาร์คือความเครียดนะคะ แล้วเลข9เนี่ยก็ส่งอิทธิพลถึงดาวเสาร์อีกนะคะ มันเป็นความเครียดที่อยู่ดีก็แบบปุบปับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้เราเกิดอะไรที่แบบไม่ได้ทันตั้งตัว แล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ได้วางแผนอย่างเงี้ยนะคะ ก็กระทบนะคะกับตัวเราความรู้สึกของเรา พอความรู้สึกเราอ่ะมันมีความเครียดสะสมบางทีงานเรายุ่งวุ่นวายมากๆนะคะ เราก็อาจจะพูดอะไรออกไปที่พูดไม่คิดอ่ะ พูดโดยใช้อารมณ์ นะคะ แล้วก็อาจจะสื่อสารอะไรออกไปโดยที่บางทีเราอาจจะใช้ความเครียดในการนำในการแก้ปัญหา มันก็อาจจะทำให้ แก้ปัญหาได้ไม่นุ่มนวลสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคำพูดในเดือนนี้ก็อาจจะต้องระวังเหมือนกันนะ โดยเฉพาะคำพูดที่ใช้ในเรื่องของการทำงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะพูดกับลูกค้าคุณ คุณจะพูดกับลูกน้องของคุณเนี่ยนะคะ มันมีเหตุทำให้ คำพูดเราอะทำให้เราเสียเงินได้ หรือทำให้เราได้เงินน้อยลงได้นะคะอันเนี้ยก็จะต้องระวังเหมือนกันนะคะ เลยมองว่า พยายามสร้างโอกาสในการทำงานแล้วกัน เพราะเท่าที่ดูอ่ะ คืองานมันมีความคล่องตัว เพียงแค่ว่า พอเราทำงานที่มีความคล่องตัวก็จริง แต่เวลาเราติดต่ออะไรกันกับใคร เราอาจจะไม่ได้พูดแค่ครั้งเดียวไง ลูกค้าเข้ามาเนี่ยนะคะ เราอาจจะต้องพูดสัก 4-5 รอบอะ กว่ามันจะสำเร็จออกมา1โปรเจกต์ แล้วมันก็ต้องวุ่นแบบเนี้ย ถ้าคุณวุ่น10เรื่อง แล้วคุณต้องพูดเรื่องหนึ่ง 4-5 รอบ ถึงจะสำเร็จอะ มันก็จะทำให้คุณรู้สึกค่อนข้างเครียดนะคะ หรือกดดัน หรือกว่าจะสำเร็จ กว่าจะได้เงินมาสักก้อนหนึ่งเนี่ย มันต้องพูด 4-5 รอบ มันก็จะทำให้คุณอาจจะแบบวางแผนเรื่องของแบบรายรับรายจ่ายค่อนข้างลำบากนิดนึง
มาดูการเงินกันบ้างนะคะสำหรับในเดือนนี้มองว่าเรื่องเงินโดดเด่นนะเพราะว่ามีดาวคู่มิตรเลข1เลข5เนี่ยรออยู่ในภพการเงินนะคะมันก็เหมือนมิตรมันก็มาง่ายๆแหละนะคะเหมือนเพื่อนให้ตังค์อ่ะซึ่งไอ้เพื่อนให้เงินเนี่ยนะคะก็อาจจะมาจาก1นะคะดาวอาทิตย์เนี่ยซึ่งมาจากเจ้าเรือนพันธุคืออาจจะเป็นเงินที่คนในครอบครัวให้ หรือคุณเอาทรัพย์สินของคุณเนี่ยมาบริหารจัดการทำให้เกิดรายได้ขึ้นมา หรืออาจจะเป็นเรื่องของเงินที่มาจากเงินมรดกหรือมาจากเงินที่เกี่ยวกับความรู้ก็ได้นะคะ เพราะดาวพฤหัสก็คือเรื่องของความรู้การศึกษาอยู่แล้ว ยิ่งคุณรู้มากกว่าคนอื่นเขา ยิ่งคุณทำงานเรื่องของการเรียนการสอน การแบบว่าให้ความรู้คนอื่น สิ่งนี้จะเป็นคุณค่าในชีวิตคุณ ทำให้คุณสามารถต่อยอดในเรื่องของการเงินได้นะคะ รวมถึงเงินของดาวอาทิตย์เนี่ยก็อาจจะเป็นเงินที่เกี่ยวกับหน้าที่นะ เช่นบางทีคุณมักจะได้เงินจากสิ่งนี้งานประจำ เงินประจำตำแหน่ง สมมุติคุณไปทำงานแบบแทนคนอื่นเขาแบบนี้ค่ะ คุณก็อาจจะได้เงินแบบค่าประจำตำแหน่งในการแบบไปทำงานแทนเขา หรืออาจจะเป็นเรื่องของเงินที่เกี่ยวกับดาวอาทิตย์ คือพ่อให้นะคะ สามีให้แบบนี้ก็ได้นะคะ เงินดีละ แต่ทีนี้เลข8เนี่ยนะคะ จากภพการงานเนี่ยส่งกระแสถึงดาวอาทิตย์พฤหัส มันเป็นดาวคู่ศัตรู เลยกลายเป็นว่า เอ้ย ได้มาละจ้านะคะ ก็จะออกไปจากดาวราหูเนี่ยนะคะ มันมีเรื่องยุ่งเหยิงวุ่นวายอะไรบางอย่างขมุกขมัวนะคะ ที่มันจะต้องทำอ่ะ แล้วมันก็จะทำให้เงินของเรามันเสียไปนะคะ เช่น บางทีได้เงินมาปุ๊บก็ต้องเอาออกไปจากเรื่องของการทำมาหากินนะ เช่น บางทีต้องเอาไปต่อยอด ต้องเอาไปทำก่อน ต้องเอาไปหมุนก่อน เรื่องของงาน บางทีมันอาจจะต้องแบบมี แบบพาคนในองค์กรไปเที่ยวนะคะ หรืออาจจะมีการขยับขยาย การเปลี่ยนแปลง การจะต้องแบบเดินทาง อะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้มันมีภาระค่าใช้จ่ายมาจากงานนั่นแหละ จากสิ่งที่คุณทำปัจจุบันนี่แหละ แล้วเลข8กับเลข3ก็เล็งกันใช่ไหมคะ ซึ่งไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ยก็จะต้องเกี่ยวข้องกับคนในองค์กร เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของที่บริษัทแบบนี้นะคะ ทำให้มันเป็นอะไรที่แบบเข้ามาเป็นธาตุลมอ่ะ อยู่ดีๆก็พุ่งเข้ามา คุณก็เลยต้องจ่ายออกไปนะ เกิดความเครียดความหนักความทุกข์ได้นะคะ ทีนี้เจ้าเรือนน่ะก็คือดาวพุธนะ ดาวพุธเนี่ยได้โคจรเดินถอยหลัง เลยมันเหมือนกับว่าเงินอีกส่วนที่คุณจะได้เนี่ยมาจากเรื่องของสหัชชะ เรื่องของการติดต่อเพื่อนเก่านะ หรือเรื่องของอะไรเก่าๆอ่ะ เดิมๆอ่ะที่คุณเคยทำอ่ะนะคะ ที่คุณเคยติดต่อไว้กันกับลูกค้านะคะ ที่คุณเคยติดต่อกับลูกค้าที่คุณเคยติดต่อเอาไว้เรื่องโปรเจกต์โครงการหรือที่คุณเคยลงทุนเอาไว้หรือมันเป็นธุรกิจอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะคะเกี่ยวข้องกับความสร้างสรรค์นะคะหรือเกี่ยวข้องกับภาษาต่างประเทศอะไรบางอย่างที่คุณทำเอาไว้แล้วอะนะคะมีแบบเหมือนฐานอยู่แล้วอะในช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้เหมือนได้เงินจากสิ่งนี้นะสามารถต่อยอดได้เพราะว่าเลข9กับเลข7ก็สัมพันธ์ถึงกันเหมือนกันนะคะในจุดที่มันเป็นการเอื้อเรื่องของความสำเร็จนะคะบางทีคุณอาจจะเปิดร้านค้าออนไลน์เอาไว้แล้วมันไม่ค่อย work แต่มาทำช่วงนี้แล้วดีมากเลยหรือว่าคุณเก่งเรื่องของภาษาต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะตอนนี้ก็แบบอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการใช้ภาษาของคุณในการแบบต่อยอดทำมาหากินติดต่อกับคนต่างชาตินะคะเป็นล่ามให้กันกับบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือการติดต่อแบบเรื่องของนายหน้ากับลูกค้าเดิมๆอ่ะที่คุณเคยติดต่อเอาไว้อาจจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันอีกครั้งนะคะแล้วก็คุยเสร็จก็โอเคอ่ะแบ่ง ผลประโยชน์กันได้ลงตัวนะคะก็กลายเป็นว่ารายรับของคุณก็ได้มาจากสิ่งนี้ด้วย
มาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะสำหรับคนที่มีคู่ดาวเจ้าเรือนคู่ครองคือดาวอังคารนะคะลอยอยู่ในภพพันธุนะคะมีอิทธิพลถึงเลข8กับเลข7นะคะเลยเหมือนกับว่าเป็นเดือนที่เขาอยู่ติดบ้านมากขึ้นหรือว่าจะต้องมีเรื่องอะไรต้องทำกับคนในครอบครัวหรือเรื่องของทรัพย์สินของเขานะคะซึ่งสิ่งนี้เขาก็จะมีความกระตือรือร้นนะมีความแอคทีฟมากๆนะคะอาจจะแบบการทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้เช่นเดินทางกับคนในครอบครัวนะคะหรือชวนคนในครอบครัวมาทำงานอะไรบางอย่างด้วยกันหรืออาจจะเป็นเรื่องของการใช้ทรัพย์สินของเขาในการทำมาหากินหรืออาจจะต้องแบบเป็นเรื่องของการทำอะไรภายในบ้านเช่นอาจจะแบบสร้างบ้านทำบ้านทำกิจกรรม ในบ้านต่างๆนานายุ่งวุ่นวายอยู่นะคะซึ่งสิ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เขาต้องลงมือทำนะบางทีการทำงานกลางแจ้งอาจจะต้องระวังเรื่องของอาการบาดเจ็บความร้อนความเหนื่อยความหนักความซุกซนของเขานะการลงแรงของเขาอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของสุขภาพได้รวมถึงสิ่งอะไรที่เขาลงมือทำบางทีบางอย่างเนี่ยก็อาจจะได้รับการไม่เห็นด้วยนะจากผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าวางลัคนาไว้ที่ภพคู่ครองเนี่ยนะคะมันจะมีมุม คือจตุสดายกับมุมตรีโกณเรียกว่าดวงดาวถึงภพคู่ครองเกือบหมดเลยนะคะแล้วก็มีแบบไฟขึ้นเยอะเลยมันเหมือนเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เขาแอคทีฟแหละนะ เราต้องเข้าไปเจอคนมากมากหน้าหลายตาทั้งตัวคุณเรื่องครอบครัวเรื่องของบริวารเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะคะเหมือนมีหลายสิ่งหลายอย่างสัมพันธ์ถึงตัวเขาแล้วก็เป็นแบบไฟทั้งนั้นเลย เป็นความแบบร้อนอกร้อนใจนะคะอย่างดาวเสาร์เนี่ยลอยอยู่ในภพปุตตะของภพปัตตนิอาจจะค่อนข้างเครียดหนักเหนื่อยนะทุกข์ใจเรื่องของบุตรบริวารหรือสิ่งที่กำลังลงมือกันกระทำซึ่งสิ่งนี้นะคะเขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่ากังวลว่าคุณจะชอบไม่ชอบนะเพราะว่าดาวศุกร์มฤตยูเล็งภพปัตตนิเขาก็มองว่าเดือนนี้เหมือนคุณอาจจะแบบ ใช้เงินเยอะไหมนะคะหรือมีความสุขเพลินอยู่อะไรคิดถึงเขาบ้างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ในขณะที่เขากำลังจะแบบยุ่งวุ่นวายหมกมุ่นนะเรื่องของกิจการการงานที่บ้านกำลังทำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขากังวลเรื่องคุณ ซึ่งกังวลเรื่องคุณอาจจะเป็นไม่ได้ว่าความขัดแย้งของคุณกับบริวาร แบบนี้นะคะมันอาจจะทำให้เขาเกิดความเครียดความทุกข์ใจว่าเข้ากันไม่ได้มีปัญหาความขัดแย้งกันอะไรแบบนี้เขาก็เลยกังวลเรื่องของคุณแต่ก็ยังวุ่นวายเรื่องของคนในครอบครัวมีอะไรที่จะต้องทำหลายอย่างนะคะก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกค่อนข้างเครียดแล้วมีอะไรบางอย่างบางทีไม่ค่อยคุย เดือนนี้เหมือนไม่ค่อยคุยกันคุณมีอะไรคุณก็ไปคุยกับเพื่อนเขามีอะไรเขาก็ไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะคุยกับพ่อคุยกับแม่อะไรอย่างเงี้ยคุยเสร็จ เสร็จแล้วก็ไม่ได้มาคุยกันกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการสื่อสารก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันแล้วก็เดือนนี้เวลาคุณทำอะไรคุณอาจจะต้องนึกถึงเขามากๆอย่างบางทีแบบ สวยเกินหล่อเกินใช้เงินเพลินเกิน ก็ต้องแบบมองย้อนกลับมาที่ภพคู่ครองด้วยนะคะว่าเอ้ยเขากำลังรู้สึกกับเราไม่ดีหรือเปล่าจะต้องแบบคอยดูแลจิตใจกันและกันในช่วงนี้ด้วย มาดูดวงคนโสดกันบ้างนะคะสำหรับในเดือนนี้นะคะ มองว่าคนที่คุณปิ๊งปิ๊งอยู่เนี่ยเขาอาจจะรู้สึกค่อนข้างเครียดนะคะอาจจะแบบเป็นคนจริงจังมาก เพราะอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่ตอนนี้นะหรือปัญหานี้ก็อาจจะมาจากตัวคุณก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณได้เจอกันแล้วก็เดทกันอยู่สักพักนะเขารู้สึกว่าคุณอาจจะจริงจังมากเกินไปนะคะดุกดดันเครียดนะคะเลยทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยอยากที่จะเล่นนะเพราะดาวอังคารคือดาวความขี้เล่นนะคะลอยอยู่ในภพปุตตะเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเล่นละเพราะเล่นไปก็แบบถูกดุถูกว่าเล่นไปก็แบบทำหน้าแบบ หน้ายักษ์หน้าเสือดูจริงจังเกินเล่นก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพอเล่นไม่ได้เขาก็รู้สึกว่าบางทีอยากจะหวานใส่คุณอย่างเงี้ยนะคะก็แบบอยู่แค่ในความคิดแบบไม่ได้แสดงออกมานะคะเพราะว่ากลัวว่าทำแบบอะไรไม่ถูกที่ถูกทางไม่ถูกจังหวะถูกเวลาแล้วเขาอาจจะรู้สึกกังวลใจเพราะทำให้คุณมีความทุกข์หรือคุณทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจก็เลยไม่หวานดีกว่าไม่เล่นดีกว่านะคะยังพูดกันอยู่ไหมนะคะดาวพุธดาวเกตเนี่ยยังโคจรโยกหลังภพปุตตะยังคุยกันอยู่ นะคะยังคุยกันอยู่ดีนะคะแต่ชอบไม่รู้เป็นไรคุยเรื่องเก่าๆชอบคุยเรื่องเก่าๆในอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะว่าฉันกับเธอเคยเจออะไรกันยังไงฉันเคยทำกิจกรรมอะไรกันนะในอดีตอะไรประมาณนี้นะคะหรือบางทีก็อาจจะเอาหาเรื่องเก่าๆก็ได้นะที่ไม่ค่อยพอใจกันก็อาจจะมาพูดหรือมาดีเบตกันในช่วงเวลานี้นะเพราะเขารู้สึกจริงจังไงรู้สึกเครียดอะกับสถานการณ์รอบด้านในเรื่องของความรักไม่ค่อยเด่นนะกับคนที่แบบมีรักใหม่แต่ถ้ามองว่าเรื่องของการทำหน้าที่นะมันเหมือนกับว่ายังดีเหมือนเดิมเช่นยังสม่ำเสมอไปรับไปส่งเคยโทรมาเคยเพจเคยไลน์มานะคะเคยเฟซไทม์มาก็ยังทำเป็นปกติอะไรที่มันเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำเนี่ยก็ยังทำได้ตามเดิมเพียงแค่ว่าคุณจะต้องลดความจริงจังความเครียดไปเจอเขาควรจะทำให้เขาแบบยิ้มได้หน่อยอะไรประมาณเนี้ย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ